กลับมาติดตามเกาะกระแสโลกนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงของสีสันครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะไปท้าหนาวกันเลยที่ประเทศเยอรมันค่ะ มีกิจกรรมว่ายน้ำฤดูหนาวอีกแล้ว ก็เป็นธรรมเนียมของกลุ่มนักว่ายน้ำนะคะกลุ่มหนึ่งที่เขาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
นักว่ายน้ำกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุทั้งหมดเลยนะฮะไม่ใช่ส่วนใหญ่ทุกคนเลยนะครับเป็นผู้สูงอายุทั้งสิ้นแล้วการลงไปว่ายน้ำที่หนาวเย็นจัดอุณหภูมิติดลบเนี่ยเขาลงไปว่ายน้ำเนี่ยบางคน
อืม ค่ะ อืม
ลงไปว่ายน้ำเพียงแค่สวมหมวกซานตาคลอสสีแดงเท่านั้นนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยในร่างกายนะฮะเปล่าเปลือยลงกันไปในน้ำกันอย่างนั้นเลยนะครับลองไปติดตามภาพบรรยากาศกันดูครับ
ค่ะ อ่า อุณหภูมิในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียส แม่น้ำลำธารหลายแห่งนะคะ กลายเป็นน้ำแข็งบางส่วนไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถึงอากาศจะหนาวเย็นสักแค่ไหนค่ะ ก็ยังคงมีกิจกรรมว่ายน้ำฤดูหนาว ซึ่งเป็นธรรมเนียมประจำเทศกาลคริสต์มาสจัดขึ้นอยู่เสมอค่ะ
กลุ่มนักว่ายน้ำฤดูหนาวกลุ่มนี้นะฮะมีชื่อว่า Berlin Seals นะครับก็ Seals ก็คือแมวน้ำนั่นเองนะฮะเป็นสมาคมเล็กๆที่มีสมาชิกประมาณ หกสิบ คน พวกเขาก็จะรวมตัวกันในช่วงนี้นะครับเพื่อกระโดดลงไปในทะเลสาบอันหนาวเย็บขออภัยครับอันหนาวเย็นนะฮะโดยสวมเพียงแค่หมวกซานตาคลอสสีแดงบนศีรษะเท่านั้นเนี่ยฮะ
อ่าและอย่างที่เมื่อกี้เห็นนะคะก่อนที่จะลงน้ำเขาต้องร้องเพลงกันด้วยค่ะ
ครับ
เพื่อให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสตามประเพณี ก็เป็นการสร้างความสุขก่อนที่จะเริ่มกิจกรรม
อืม
และเมื่อถึงเวลาแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่เห็นเลย เปลื้องผ้าแล้วก็กระโดดลงน้ำค่ะ
เปลือยเปล่าล่อนจ้อนไปเลยนะไม่รู้ว่ามันจะทำให้หดให้เหี่ยวอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะโดยสมาชิกแต่ละคนนะฮะก็มีอายุมากทั้งสิ้นนะครับดูนะฮะแก่ๆกันแล้วทั้งนั้นเนี่ยสูงวัยทั้งสิ้นแล้วนะฮะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นนักว่ายน้ำฤดูหนาวที่บอกว่าเป็นมืออาชีพนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่มีใครที่ป่วยหรือว่าปอดบวมอะไรไม่มีอะไรนะฮะยิ่งอุณหภูมิในน้ำเนี่ยต่ำลงเท่าไหร่นะครับนักว่ายน้ำเนี่ยกลับบอกว่าเป็นเรื่องดีอีกนะฮะ
อืม ค่ะ เรจิเน่เฮลค่ะ หนึ่งในสมาชิกนะคะ บอกว่ารู้สึกดีเหลือเกินที่ได้ว่ายน้ำเย็นอย่างนี้ค่ะ หลายคนก็คงคิดแบบเดียวกันเนื่องจากว่าวันนั้นนะคะ ก็อย่างที่เห็นมีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ ขณะที่สมาชิกอีกคนค่ะ บอกว่าว่ายน้ำหนาวๆแบบนี้ทำให้ผิวของเขามีสุขภาพดีขึ้น คือขึ้นมาจากน้ำแล้วรู้สึกว่าผิวของเขานุ่มค่ะ
อ่า อ่านี่คิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะลงดีเอ๊ะ
อืม <chuckles>
ฉันจะลงดีไม่ลงดีนะนะ
นะ
นะแต่โอ้ตายละเปลือยเปล่าล่อนจ้อนกันหมดนะแล้วก็ใส่แค่หมวกใส่จะใส่ทำไมฮะ
อืม <chuckles>
<laughs> ให้มันให้มันเป็นบรรยากาศ
เนาะเข้ากับเทศกาล
โอ้โอ้ไม่ได้อายฟ้าดินกันเลยนะ
ค่ะ
ซึ่งนักว่ายน้ำกลุ่มนี้นะก็ยังได้เชิญชวนให้ผู้คนเนี่ยมาว่ายน้ำหนาวๆแบบนี้กันบ้างนะน้ำแข็งแบบนี้นะลงมาเถอะนะบอกว่าจะได้รับความรู้สึกสดชื่นถ้าใครได้ลองแล้วเนี่ยอาจจะติดใจก็เป็นได้นะ
อืม อ่ะ
อืม
อ่ะ เขาชวนพี่แรดแล้ว
อืม
<laughs>
จะถามอยู่เนี่ยนะไปไหมล่ะ
ไม่ไหวนะคะ
ว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นแหมเสียดายนะถ้าว่ายน้ำเป็นก็จะไปซะหน่อย
อ๋อ เอาเอาอุณหภูมิปกตินะ ถ้าสมมุติว่าอยู่ที่ ยี่สิบ ก็ไม่อยากจะลงน้ำแล้ว
เออเนาะก็เย็นแล้วนะ
ค่ะ นั่นไปจับน้ำแข็งเลยอ่ะ
คือ คืออยากอยากให้ลุงลุงป้าป้าเนี่ยมาตรวจชีพจรดูเหมือนกันนะว่าเออ
อืม
เขาเขาแข็งแรงดีจริงๆมีแบบใครที่จะมีอุปสรรคเพราะว่าอายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรก็มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะต้องมีการเช็คกันนิดนึงนะว่าใครจะเป็นอะไรหรือเปล่าขึ้นมาจากน้ำแล้วนะก็ขอให้ไม่เป็นอะไรแล้วกันนะอืม
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะ ดูทุกคนมีความสุขกันดี
ครับ อืม
อาข้ามไปที่ออสเตรเลียกันหนีหนาวค่ะ
หนีหนาวแล้วอ่าหนีหนาว
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าที่ยุโรปเนี่ยหนาวหนาวแบบนั้น แต่ว่าออสเตรเลียตอนนี้เป็นช่วงซัมเมอร์
ร้อน อืม
เขาบอกว่าอบอุ่นมากๆปีนี้
ครับ
อบอุ่นของเขาเนี่ยเราก็ว่าเราก็ว่าเริ่มร้อนแล้วนะกลายเป็นว่าคริสต์มาสที่นู่นเขาเฉลิมฉลองกันแบบออกไปที่ชายหาดค่ะ
อืม ครับก็บรรยากาศร้อนหน้าร้อนในออสเตรเลียเนี่ยทำไมมันช่างอุณหภูมิใกล้กับอากาศหนาวหน้าหนาวของกรุงเทพชอบกลนะฮะ
อืม <laughs> ใช่ค่ะ
ที่นั่นเขามีซานตาคลอสนะครับเขาพาพากันไปที่ทะเลเขาพาไปเล่นกระดานโต้คลื่นนะฮะ
อืม
กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะฮะจะได้เห็นภาพของซานตาคลอสเนี่ยเล่นกระดานโต้คลื่นเล่น surfboard อยู่ที่นั่นนะครับก็ทำให้บรรยากาศชายหาดที่ออสเตรเลียนะในหลายพื้นที่เลยคึกคักทีเดียวไปติดตามกันครับ
ค่ะ อ่า ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือซานตาคลอสค่ะ มาปรากฏตัวที่นครซิดนีย์กับ surfboard คู่ใจเลย ภาพแบบนี้เนี่ยชาวซิดนีย์เขาคุ้นเคยกัน เนื่องจากว่าเป็นธรรมเนียมเลย ถ้าไม่ได้เห็นซานตาคลอสออกมาเซิร์ฟแบบนี้ถือว่าไม่ถึงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ
แต่คลื่นอาจจะน้อยไปหน่อยนะที่ซิดนีย์นะ
<laughs>
ก็เป็นบริเวณชายหาดบอนไดนะซึ่งเป็นชายหาดที่มีชื่อเสียงของซิดนีย์นั่นเองบรรยากาศในช่วงนี้นะฮะที่ชายหาดแห่งนี้ก็บอกว่าปีนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนนะชาวซิดนีย์ที่มาท่องเที่ยวตามชายหาดเนี่ยก็บอกว่าการมาพักผ่อนแบบนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดละ
อืม ค่ะ อืม
ควรจะต้องออกมาทะเลกันนะในช่วง หลังจากเทศกาลคริสต์มาสมาเนี่ยแล้วเด็กๆก็ยิ่งชอบนะมาได้เจอซานตาคลอสเนี่ยพายเรือมานะไม่ได้ไม่ได้เซิร์ฟนะเพราะว่ามันเซิร์ฟไม่ได้คลื่นมันน้อยไปหน่อย
มันไม่มีคลื่น
อ่าก็พายเรือมาหาแบบนี้ก็ชอบใจกันใหญ่นะ
อ่ะ อ่ะค่ะ ไม่ว่าจะพายมาหรือว่าจะเซิร์ฟมานะคะ การปรากฏตัวของซานตาคลอสเนี่ยก็สร้างความตื่นเต้นให้เด็กๆทุกปีเลย แต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่อาจจะคุ้นเคยกับการเห็นซานตาคลอสมามอบของขวัญให้กับเด็กๆที่ชายหาดแบบนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะ
ครับซึ่งอุณหภูมิขณะนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะก็เป็นซัมเมอร์ของเขาเนี่ยแต่ว่าซานตาคลอสเนี่ยยังแหมแต่งตัวมาเต็มยศนะฮะ
ค่ะ อืม
สำหรับของขวัญในช่วงซัมเมอร์แบบนี้นะครับก็หนีไม่พ้นนะฮะเด็กๆชอบกันใหญ่ lollipop อะไรต่างๆนะฮะไอศครีมถือว่าเป็นขนมที่เด็กๆนั้นชื่นชอบนะฮะแล้วก็ช่วยดับร้อนได้เป็นอย่างดี
อืม ค่ะ ส่วนที่เมืองเพิร์ธค่ะ ผู้คนก็ออกมาฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่ชายหาดตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือนกัน และหลายคนค่ะก็พกหมวกซานตาคลอสมาด้วยสร้างสีสันให้กับชายหาดเป็นอย่างดี ถือว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะคะว่าทุกปีเนี่ยผู้คนจะออกมาพบปะสังสรรค์กันในช่วงคริสต์มาสค่ะ
แต่ที่เพิร์ธนี่หนักกว่าซิดนีย์อีกนะฮะ ร้อนกว่าหลาย ๆ เมืองในออสเตรเลียนะฮะ
อืม
อุณหภูมินี่ใกล้จะแตะ สี่สิบ แล้วนะฮะ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะฮะ ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวฮอลแลนด์ก็บอกว่า
Really nice.
เขาเนี่ยหนีหนาวมา จากฮอลแลนด์จากเนเธอร์แลนด์เนี่ย
In Holland it's like
ซึ่งมีอุณหภูมิที่นั่นเนี่ย
zero degrees or something, so
ศูนย์องศาเซลเซียสและก็มาได้
it's, yeah, very nice.
อยู่ท่ามกลางแสงแดดฝรั่งก็ชื่นชอบนะ ก็อยากจะมาอาบแดดกัน
อืม
ชื่นชอบบรรยากาศ แม้ว่าจะร้อนไปหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็บอกว่าชอบทะเลแหละ
อืม อ่ะแต่มันดูเป็นภาพที่ขัดเนอะ
แปลกตา
ใช่ คริสต์มาสเราก็นึกถึงว่าต้องมีหิมะต้องมี snowman แต่ว่าที่นู่นร้อนได้ใจทีเดียวค่ะ
อืม ครับก็บรรยากาศไม่แตกต่างจากเมืองไทยนะฮะ ก็มาเที่ยวเมืองไทยก็ได้นะฮะ เยอะเหมือนกันนักท่องเที่ยวในช่วงนี้
เนาะชายหาดเรามีคลื่นด้วย
ส่วนใหญ่ก็จากทางด้านของประเทศแถบสแกนดิเนเวียที่หนาวจัดมากช่วงนี้อย่างรัสเซียเนี่ยก็ติดลบ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะฮะ
อืม
ก็มาเที่ยวกันเมืองไทยตามชายหาดพัทยาหัวหินนี่ก็อยู่กันมากมายทีเดียวนะครับมาเที่ยวเมืองไทยก็ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อ่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะ ลาไปด้วยภาพของซานตาคลอสเหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาพในลักษณะ สามมิติเป็นซานตาคลอสกับกวางเรนเดียร์ค่ะ ไปตระเวนแจกของขวัญทั่วโลกเลยค่ะ
เข้าใจว่าจะเป็นวิดีโอที่ทำมาโดยทางด้านของหน่วยป้องกันภัยทางอากาศอเมริกาเหนือนะเขามีการทำแอนิเมชันแหละว่า
อืม ค่ะ
การที่ซานตาคลอสจะเดินทางไปส่งของขวัญเนี่ยให้กับประเทศเอ่อให้กับเมืองต่างๆ บ้านต่างๆ ให้กับเด็กแต่ละคนเนี่ยไปเมืองต่างๆ
ค่ะ
ทั่วอเมริกาเนี่ยจะไปยังไงนะฮะแล้วก็มีเป็นภาพให้ดูน่ารักน่ารักน่าจะเป็นภาพที่คงไม่มีจริงๆเลยนะที่แบบซานตาคลอสจะบินไปมอบของขวัญอะไรแบบนั้นก็เป็นภาพทิ้งท้ายให้ชมกันในช่วงนี้ครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิต คุณรัตภูมิและทีมงานต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ